สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องสมุดแสงธรรมนะคะ ของสำนักสงฆ์เขาพระครูศรีราชาค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคม 255 นะคะ ก็ได้แรงนะคะจากจิตอาสาหลาย ๆ ท่านนะคะ มาช่วยจัดเรียงหนังสือนะคะ ที่ห้องสมุดแสงธรรมของเราค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะคะ ว่าผลงานเป็นยังไงค่ะ ก็จะมีชั้นหนังสือนะคะ ที่เป็นหมวดหนังสือทั่วไปสำหรับแจกนะคะ แล้วก็มี ซีดีนะคะสำหรับแจกด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไว้ฟังร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีหนังสือหมวดหนังสือธรรมะนะคะ ซึ่งมีของพระอาจารย์ปราโมทของท่านปอประยุทธ์โตนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะคะ เรียงอยู่ตามชั้นนะคะ ตามหมวดหมู่อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราจัดกันเพียงแค่วันเดียวนะคะ แต่ว่าก็ได้แยกออกมานะคะ เป็นหนังสือธรรมะหนังสือทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นประวัติหรือว่าเป็นนิทานนิยายนะคะ เกี่ยวกับธรรมะนะคะ แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะคะ แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับหลักธรรมแล้วก็คำสอนต่างๆนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ชั้นใหญ่ชั้นนี้นะคะ ซึ่งอาจจะได้รับจะมาจากการบริจาคจากหลาย ๆ ที่นะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะถ้าไงก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมห้องสมุดแสงธรรมของสำนักสงฆ์เขาพระครูศรีราชาได้นะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ